สวัสดีครับ <coughs> ครับพบกันช่วงเช้าวันนี้มาเช้านิดหนึ่งนะครับ <coughs> ก็ไม่เช้ามากนะครับก็ดีกว่าเมื่อวานตอนนี้เวลาก็ประมาณ แปดโมง แปดโมงสี่สิบห้านาทีนะครับพบกับผมน้านิต จากเพจวัยเก๋าเที่ยวทั่วไทยนะครับช่วงเช้ามาอัปเดตข่าวสาร หน้าหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งนะครับวันนี้ เพื่อให้ทัน ทุกเช้าทันเทรนข่าวสาร ซึ่งท่านใดมีเวลาน้อยนะครับอยากจะมาอัปเดตข่าวสารโดยเฉพาะข่าวที่น่าเชื่อถือได้ก็คือ จากข่าวหนังสือพิมพ์ ที่เป็นหนังสือพิมพ์ที่อยู่คู่เมืองไทยมานานนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐเดลินิวส์มติชนแนวหน้าหรืออีกหลายๆฉบับแล้วแต่ ว่าวันไหนจะรวบรวม ได้มากน้อยแค่ไหนเพราะบางวันก็อาจจะได้เก้าฉบับบ้าง สิบฉบับบ้างแปดฉบับบ้าง ก็แล้วแต่นะสื่อทางอินเทอร์เน็ตที่จะค้นเจอนะครับแต่ก็พยายามที่จะเอามาให้พี่น้องอัปเดตให้พี่น้องได้ ได้ดูได้ชมได้ฟังกันนะครับให้ได้เยอะๆนะทุกเช้าช่วงประมาณเก้าโมงเช้านะครับสำหรับผู้ที่ไม่ต้องตื่นเช้ามากนักนะ เมื่อวานนี้ก็เป็นวันหวยออกนะพอตกเย็นก็มีเศรษฐีใหม่ นะเกิดขึ้นหลายท่านเลยเกิดขึ้นนะโดยเฉพาะ เมื่อเช้าผมดู เปิดนะโซเชียลนะหน้าแรกก็จะเห็น โอ้ เศรษฐีใหม่หกสิบหกล้านนะครับ นะปรากฏว่าเป็น เจ้ามือหัว คนขายลอตเตอรี่แหละครับแต่ว่าขายไม่หมดนะเหลือ เหลือเยอะนะถูกรวดสิบใบ หกสิบหกล้านนะก็เป็นความโชคดีของพี่น้องก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับนะครับคนเราไม่แน่ละครับนะบางทีอยากจะขายให้หมดแต่ถ้าขายหมดก็อาจจะไม่โดนหรือไม่ถูกก็ได้นะครับถือว่าเป็นความโชคดีนะครับมันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับแล้วก็อยู่ที่ จิตของเราด้วยนะครับคิดแต่สิ่งที่ดีก็จะได้สิ่งที่ดี นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์นะครับศุกร์ที่ วันศุกร์ที่สองกันยายนนะครับเข้ามาช่วง วัน สุดท้ายของสัปดาห์แล้วของการทำงานนะครับสำหรับผู้ที่ทำงานจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับมาวันสุดท้ายช่างเร็วเหลือเกินนะครับเวลาช่างเร็วเหลือเกินนะเพราะฉะนั้น ถ้าเวลามันจะเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับว่ากิจกรรมที่เราทำนะครับถ้าเราอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไร เวลามันก็จะไปแบบช้าๆนะครับช้าๆเมื่อไหร่จะหมดวันหมดคืนสักทีนะครับ ถ้าเกิดเรามีกิจกรรมทำมีงานทำ มีอะไรที่รักทำหรือปฏิบัติภารกิจแต่ละวัน บางทีเวลามันไปเร็วมากนะครับโดยเฉพาะผู้สูงวัยเนี่ย เวลามันไปเร็วมากครับพี่น้องเพราะฉะนั้นก็ มี หลายๆคนเขาบอกว่าใช้ชีวิตแบบ slow life slow life ก็คือ ช้าๆโดยเฉพาะผู้สูงวัยนะครับอย่าได้รีบเร่งอะไรมากมายนะครับเพราะว่า slow life คำว่า slow life หรือใช้ชีวิตอย่าง ช้าๆความหมายไม่ใช่ว่าเป็นคนที่อืดอาดยืดยาดนะครับหมายถึงว่า ไม่ต้องไปรีบเร่งอะไรมันมากนักเพราะว่าผลจากการกระทำที่เรา ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งอะไรมากนักเนี่ยมันก็ทำให้ภายในของเราเนี่ย ไม่รุ่มร้อนนะไม่เร่าร้อน ไม่ใจร้อน ฝึกทำอะไร อย่างมี อย่างรู้เนื้อรู้ตัวหรือที่เรียกว่ามีสติที่ชอบพูดกันนะครับคำว่ามีสติก็คือรู้รู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ นะครับอยู่กับปัจจุบันรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ครับ ก็ พร่ำไปเยอะนะก็เข้ามาสู่ช่วงอัปเดตข่าวสารหน้าหนึ่งของเราครับนะ ก็มาฉบับแรกเลยนะ ก็คงจะเป็นอ่า เดี๋ยวผมไง ก็ นะครับ อ่า ขอปรับหน้าจอนิดหนึ่งนะครับ โอเค ครับก็มาเจอกันในกรอบเล็กนะครับเพื่อที่จะ อัปเดตข่าวสารวันนี้นะ วันนี้ นอกจาก ยินดีกับผู้ที่ถูกหวยเศรษฐีใหม่แล้วนะครับหกสิบหกล้านนะก็มาดูหน้าละไทยรัฐไทยรัฐก็ยังยังยังไม่มีข่าว เกี่ยวกับ ผู้ถูกลอตเตอรี่นะครับเพราะว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาออก ออกเมื่อวานนะเมื่อวานตอนเย็นเพื่อจะเป็นหนังสือพิมพ์ของวันนี้นะครับ ก็ไทยรัฐพาดหัวใหญ่ นะครับเช้านี้ นะ เรื่องการเมืองนะครับ ตู่แจง ยี่สิบ หน้าศาลรัฐธรรมนูญ ปมนายก แปด ปีนะครับ ก็เป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของ การที่ ประธานรัฐสภานะครับที่ได้รับคำร้องแล้วก็ยื่นตีความ นะกรณีที่ นายกตู่นะครบวาระแล้ว แปด ปีหรือหรือยังนะ ก็ต้องชี้แจงกันนะบอกว่าตู่แจง ยี่สิบ หน้ากระดาษ ต่อศาลรัฐธรรมนูญนะปมนายก แปด ปี นะครับ ฝ่ายค้านยื่นขอเพิ่มพยานบิ๊กป้อมเขิน ถูกหอมแก้ม ควบรวมชาติพัฒนา <laughs> ชาติพัฒนากับอะไรกันเนี่ยนะ นะกับกล้านะควบรวมชาติพัฒนากับกล้าเป็นพรรคการเมืองแหละ นะชาติพัฒนาก็เป็นพรรคการเมืองที่ นะ เขาเรียกว่าอะไรเป็นพรรคพรรคการเมืองที่เกิดที่โคราชตอนนี้ก็เริ่มจะสูญพันธุ์ ก็มาฟื้นกันใหม่นะครับก็ทิศทางการเมืองก็ สู้กันไปภายใต้อุดมการณ์นะครับขอให้มีอุดมการณ์นะครับ <coughs> หัวบนนะหัวบนครู คนขับรถเจอข้อหาประมาท นะพ่อแม่ส่งศพฝ่าย ฝ่ายข้องใจเหตุลูกตายนะครับ ก็ต้องข้องใจล่ะครับเพราะว่าปัญหาของการทิ้งเด็กไว้ในรถเนี่ยเกิด เกิดขึ้นแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับก็เป็นวัวล้อมคอกเจอที่ปัญหาที่เขามาแก้กันทีนะครับก็ไม่อยากให้มันเกิดนะครับเป็นเรื่องที่มันไม่น่าเกิดขึ้น นะ พ่อแม่ส่งศพ มา ทวงความยุติธรรมนะครับ ก็ จับตาด้านล่างนะครับด้านล่างซ้ายมือจับตา บี เอ สี่จุดหก ระบาดได้เร็วนะ นะ ให้เฝ้าให้ระวังจอเลิกใช้ ฟาวินะ ก็คือเรื่องของโควิดนะครับมันพันใหม่มาอีกหรือเปล่าเนี่ยนะ จอเลิกใช้ ยาที่รักษาตัวเดิมเนี่ยนะครับลองไปตามเนื้อข่าวดูในไทยรัฐนะครับ ด้านล่างนะของไทยรัฐนะครับเตือนสิบวันอันตราย นะสิบวันอันตรายนี่เรื่องอะไร ด้านล่างเนี่ยหัวใหญ่เหมือนกันนะครับหัวรอง เตือนสิบวันอันตรายเจ้าพระยาเออ ป้อมไปแปดริ้วไม่ท่วมเท่าปีห้าสี่ ตอนนี้แปดริ้วท่วมแล้วนะครับ ก็บิ๊กป้อมไปเยี่ยมที่แปดริ้วนะแต่เขาบอกว่าไม่ไม่เท่าปีห้าสี่ ปีห้าสี่นี่น้ำท่วมหนักเพราะฉะนั้นเจ้าพระยาเริ่มเอ่อแล้วนะครับพี่น้องแม่น้ำบางปะกงเข้าเจ้าพระยา นะครับพี่น้องชาวกรุงเทพก็ต้องเตรียมตัวนะครับ ด้านขวามรพ จอมบึงแจงสิบตำรวจโทหญิงขาดสภาพตั้งแต่ปี โอ้โหขาดสภาพมาหลายปีแล้วชุดครุยไม่ใช่ของที่นี่ อ่ะก็บอกว่าสิบตำรวจโทหญิงเนี่ยเรื่องวุฒิการศึกษา อันนี้เป็นข่าวต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะครับพี่น้อง นะครับเกี่ยวกับสิบตำรวจโทหญิงที่มี อ่าเบื้องลึกเบื้องหลังคนสนิทของสวนะครับก็ทาง สื่อมวลชนก็เจาะข่าวกันจนไปเจอโน่นนี่นั่นเยอะแยะ ไปจนถึงวุฒิการศึกษานะครับ นะเขาบอกว่าขาดสภาพตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ วันนี้โดยรวมนะครับ ไทยรัฐเนื้อข่าวนะก็มุ่งเน้นไปที่ เรื่องก็ไม่มีข่าวอะไรที่นะเป็นข่าวต่อเนื่องซะส่วนใหญ่นะครับไม่มีข่าวใหม่ที่เข้ามายกเว้นเรื่องของ อ่า เตือนสิบวันอันตรายนะครับพี่น้องเรื่องน้ำท่วมน้ำเอ่อเจ้าพระยานะครับ ผ่านไปครับไทยรัฐถ้าสนใจนะหัวข้อข่าวไหนไปตามรายละเอียดกันได้ที่ไทยรัฐนะครับ มาถึง Daily News วันนี้ Daily News ให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรครับพาดหัวของ Daily News นะ วันนี้พาดหัว Daily News อ่ะ มาถึง พ่อแม่ยันน้องจีฮุนพบพิรุธย้ำลูกช่วยเหลือตัวเองได้นะพบพิรุธนะลองไปตามดูนะครับ นะ ย้ำลูกช่วยเหลือตัวเองได้ กับอีกหลายประเด็นนะ สนใจให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องที่พลาดไม่ได้นะครับคดีนี้นะครับเพราะว่ามี เร่งทบทวนมาตรการปลอดภัย นะลดความสูญเสียอันนี้ก็ มาตรการในเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการที่จะมาป้องกันเรื่องของเด็กติดอยู่ในรถนะมันเป็นเรื่องของการประมาทของคนของกลุ่มคนที่ทำอาชีพที่มีหน้าที่รับส่งเด็กนักเรียนเนี่ยพวกเนี้ย นะครับจะต้องมีมาตรการที่ชัดเจนในการลงโทษนะครับ โดยเฉพาะโรงเรียนที่ที่สังกัดอยู่เนี่ยนะครับ หัวบนนะ จอมบึงชี้สิบตำรวจโทหญิงมาสมัครแต่เรียนไม่จบ <laughs> นะครับ จอมบึงนี่เป็นสถาบันการศึกษานะครับราชภัฏหรือเปล่านะจอมบึงชี้สิบตำรวจโทหญิงมาสมัครแต่เรียนไม่จบ <laughs> นะครับ อ่า อีกกรอบหนึ่งด้านขวามือของเดลินิวส์นะครับรวยคนละสิบสองล้านหนุ่มสาวดวงเฮง ก็อันนี้ก็เศรษฐีใหม่แล้วคนละสิบสองล้านนะครับ ฮะก็รวยกันไปเมื่อวานนี้นะครับเดลินิวก็มาพาดหัว นะครับยังมีหกสิบหกล้านอีกนะครับเป็นเจ้าของ คนขายลอตเตอรี่นะ บิ๊กตู่ทำคำชี้แจงปมแปดปีส่งศาลรัฐธรรมนูญอันนี้ก็ จากการที่นะได้มีการยื่นตีความว่านายกตู่หรือบิ๊กตู่เนี่ย ครบวาระแปดปีแล้วหรือยังนะครับก็ต้องทำคำชี้แจงเข้าไปว่ายังไม่ครบเพราะอะไรนะครับฝ่ายกฎหมายของนายกก็ยื่นนะต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อ เขาเรียกว่าอะไร อ่ะแก้แก้คือต่อสู้นั่นเองนะครับเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ก็ต้องมีข้อกล่าวหาก็ต้องต่อสู้กันไปนะฮะ สร้างด้านล่างนะครับหัวด้านล่างของเดลินิวนะ สร้างโรงพยาบาลไม่เสร็จผอ.ล้มเหลวนะก็ไปตามกันดูนะครับว่าโรงพยาบาลอะไร ก็ กรอบอ่ะ รูปภาพของเดลินิวก็จะเป็นรูปคนถูกลอตเตอรี่สิบสองล้านนะ สองคนด้วยกันหนุ่มกับสาวนะเป็นคนรุ่นใหม่นะ เพราะฉะนั้นพวกเศรษฐีลอตเตอรี่ทั้งหลายนะครับก็เป็นความโชคดีก็แสดงความยินดีด้วย แต่ว่าเรื่องของการวางแผนเรื่องการใช้เงินก็ต้องดูให้ดีนะครับ มีตัวอย่างเยอะแยะมากมายที่ถูกลอตเตอรี่แล้วก็ไม่กี่ปีก็หมดนะ นะครับก็เป็นข่าวเป็นการแสดงความยินดีนะครับกับผู้ที่เป็น เศรษฐีใหม่นะเมื่อวานนี้นะครับ อ่ะครับสนใจข่าว หัวข่าวของเดลินิวเรื่องไหนก็ไปตามกันได้นะครับที่หนังสือพิมพ์เดลินิวฉบับประจำวันที่สองกันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อ่า มาดูมติชนกันบ้างครับพี่น้องครับมติชน อ่าหนังสือพิมพ์มาตรฐานหนังสือพิมพ์ที่เต็มอัดไปด้วยนะคุณภาพนะครับวันนี้พาดหัวข่าวว่าอย่างไรนะครับ มติชนศาลรัฐธรรมนูญรอความเห็นสองกรท มีชัยปกรณ์นะ บิ๊กตู่ยื่นแจงปมแปดปีนะ บิ๊กตู่ยื่นนะ ศาลรัฐธรรมนูญรอความเห็นสอง สองกรรมการนะสองคนนะจะตัดสินได้นะ ว่ามีความเห็นอย่างไรนะ ตั้งวอรูมป้องกันน้ำท่วมห้านิคมสกัดซ้ำรอยปีห้าสี่นะ ก็อันนี้ก็ต้องป้องกันนะปีห้าสี่นี่ เอากันแบบหนักเหลือเกินนะที่โดยเฉพาะที่อยุธยานะ ก็ต้อง นะมีอยุธยาถก สองพัน อ่า สองพัน โรงงานรับมือเตือน สิบเอ็ด จังหวัด ลุ่มเจ้าพระยา ชูแก้มลิงหมื่นไร่แก้ปัญหาล้นนะ อยุธยานะครับก็เมื่อปีห้าสี่ นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะหลายปีที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าน้ำท่วมใหญ่แล้วก็มีปัญหาความเสียหาย เกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งบางโรงก็ถึงขั้นย้ายไป อยู่ต่างประเทศนะแต่ดีหน่อยบางโรงก็ย้ายฐานมาอยู่จังหวัดอื่นอย่างเช่นนิคมโรจนะก็มาเปิดเพิ่มที่แถวกบินทร์บุรีก็ย้ายกันมาอยู่กบินทร์บุรี หรือที่โคราชก็มีนะครับ ก็ อันนี้ปีนี้ถ้าว่าจะหนักเหมือนกันนะครับก็ ก็ต้องป้องกันกันไปนะ ด้านล่างนะครับหัวล่างของมติชนแท็กซี่จอขึ้นค่าโดยสาร อุ้ม หกหมื่น คันสู้รายได้วูบนะฮะ ก็ตอนนี้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นแก๊สหรือน้ำมันนะมันก็ปรับราคาขึ้นกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะพี่น้องที่หากินโดยการเอารถให้เช่าเช่นแท็กซี่ หรือว่ากลุ่มสามศูนย์อะไรก็แล้วแต่นี่นะครับ ก็ต้องรับภาระแต่ว่าราคามันไม่ได้สูงขึ้นตามราคาน้ำมัน นะครับเรื่องของการให้เช่ารถหรือขับรถให้เช่าอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ไม่ใช่มีองค์ประกอบแค่น้ำมันอย่างเดียว นะองค์ประกอบอย่างอื่นเช่นนะค่าคนขับหรือว่านะอะไรเสีย นะต้องซ่อมบำรุงอะไรมันมีตลอดนะครับ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ขอปรับขึ้นราคาแล้วดูว่าจะเป็นยังไงนะครับอุ้ม หกหมื่น คันสู้รายได้วูบนะครับ แปดปีไม่ได้ปรับต้นทุนพุ่งเขาบอกว่างั้นนะครับแท็กซี่ลดภาษีรถรับจ้าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เบนซินลงรวดเดียวสองบาทแต่ว่าดีเซลไม่ลง นะครับ อ่าหัวบนหน่อยหนึ่งนะครับทีนี้อย.ไฟเขียว ร้านยาคลินิกเปิดขายยาต้านไวรัสโควิดได้อ้าว อันนี้เมื่อวานนี้ผมเพิ่งไปถามร้านยาว่ามี เขาอนุญาตให้ขายยาโควิดหรือเปล่ายารักษา ตอนนี้อย.ไฟเขียวแล้วครับแต่ว่ายังไม่อนุมัตินะครับแค่เพียง มีส่งสัญญาณว่าไฟเขียว <laughs> นะครับ ก็ แต่จริงแล้วถ้ามัน เป็นโรคที่เฝ้าระวังเนี่ยก็ควรจะอนุญาตให้ร้านยาทั่วไป ขายได้ใช่ไหมครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปโรงพยาบาลนะเพราะเป็นโรคเฝ้าระวังแล้วเป็นโรคเหมือนโรคทั่วไปแล้วนะครับ กรอบขวามือด้านล่างนะ แจ้งข้อหาหนักโชเฟอร์ ครูประมาทลืม จีฮุนดับในรถตู้อันนี้เป็นชื่อของน้องที่เสียชีวิตนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับพ่อแม่ของเด็กนะครับที่สูญเสีย นะสิ่งที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครับแล้วก็ ต้องประณามคนที่ดูแลหรือคนขับรถหรือครูนะครับที่รับส่งเด็กนะไม่ไม่มีความเอาใจใส่ประมาทอย่างรุนแรงเลยนะครับไม่เรียกว่าประมาท ผมเรียกว่าจงใจเลยนะครับอย่างนี้คือพอเด็กลงรถเนี่ยมันจะต้องตรวจนะนับเด็กว่าครบหรือไม่ครบที่ลงรถนะแล้วก็ต้องตรวจภายในรถด้วยว่ายังมีอะไรหลงเหลือเด็กหลงเหลืออยู่หรือเปล่าอันนี้เป็นหน้าที่ไม่ใช่เรื่องของการประมาท นะเป็นเรื่องของความจงใจเลยนะครับเจตนานะถ้าเป็นไปได้ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามันจงใจเจตนานะ นะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ที่ต้องตรวจดูแล้วนะครับ อ่า ไปอยู่มติชนอ่าวันนี้นะครับหัวใหญ่นะอย่างที่ว่า สนใจ ตามข่าวไหนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นข่าวบิ๊กตู่ยื่นแจ้งปมแปดปี หรือว่า ข่าวน้ำท่วมก็มีในมติชนนะครับก็ไปตามได้หนังสือพิมพ์มติชนเป็นหนังสือพิมพ์ที่อัดแน่นด้วยคุณภาพ นะครับ ก็ผ่านไปมติชนนะครับ มาดู แนวหน้าบ้างนะวันนี้แนวหน้าให้ความพาดหัวให้ความสำคัญเรื่องอะไร นะครับ แนวหน้าวันนี้นะครับหัวใหญ่เลยนะข่าวการเมืองนะบิ๊กป้อมลั่นให้เกียรตินายก ไม่แย่งเก้าอี้น้องกำชับสสช่วยดูแลประชาชน นะครับก็ให้ อันนี้อันนี้มติชนนะครับ ด้านบนหัวบนของมติชนนะ ปภเฝ้าระวังน้ำทะลักท่วมสูงเตือน สิบสี่ จังหวัด จับตาอ่างทองอยุธยาปทุมธานี นะครับมติชนพาดหัวไว้ไอ้แนวหน้านะครับปปชด้านล่างนะปปชฟันขุนค้อนคดีกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอย กับ สี่สิบสอง สส ร่วมกันใช้อำนาจโดยมิชอบสั่งเชือดสามอดีตนายกอบจดังนะ แล้วก็มีด้านล่างของแนวหน้าก็จะมี ผู้ป่วยยอดผู้ป่วยโควิดเขาบอกว่าวันนี้พุ่งขึ้นเป็นสองเท่า นะครับ ผ่านไปนะครับแนวหน้า มาดูไทยโพสต์บ้างวันนี้ไทยโพสต์มีอะไร น่าสนใจหัวใหญ่ของไทยโพสต์ขึ้นหัวเลยนะครับ ทีมบิ๊กตู่มั่นใจสู้ปมแปดปีส่งคำชี้แจงถึงศาลครบทุกประเด็น ม็อบขู่ยึดย่านราชประสงค์นะครับ ก็ยังตั้งใจสู้อยู่นะครับนะ สุภชัยลุยร้องกฎหมายรัฐธรรมนูญสอบปทหมอชนบทนะ ด้านล่างหัวเล็กนะครับป้อมลั่นน้ำไม่ท่วมสำรอยปีห้าสี่นะครับ กรอบด้านล่างเลยวสันต์เปิดหน้าชนปปช ช่วยนิพนธ์เหตุถูกแกล้งนะครับ วันนี้นะครับวันที่สองเนี่ยนะครับด้านซ้ายมือก็บอกว่าคนละครึ่งเฟสห้านะ ยอดพุ่ง สองพัน ล้านปีใหม่จ่อแจกอีก นะครับเพราะฉะนั้นคนละครึ่งนะเฟสห้านี่เริ่มใช้แล้วนะตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายน นะครับพี่น้องก็เป็นกรณีที่รัฐ แจกเงินนะเอาไปใช้กันคนละครึ่งซื้อกับข้าวกับปลากัน นะครับก็อาจจะช่วยได้บ้างส่วนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นนะครับก็เริ่มใช้กันได้ตั้งแต่หนึ่งกันยานะครับ ถ้าใครไม่ใช้ ภายในสิบสี่วันจะโดนตัดสิทธิ์นะครับนะสิบสี่วันแรกถ้าไม่ใช้เลยก็จะโดนตัดสิทธิ์นะครับพี่น้อง นะครับขอให้จำตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวบางคนหลงลืมไม่ได้ใช้ นะครับ อ่า ก็เป็นไทยโพสต์ประจำวันที่สองนะ วันที่สองกันยายนนะครับวันนี้เนื้อในนะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว นะครับก็ถือว่าได้มาไม่กี่ฉบับนะครับวันนี้ นะหกฉบับก็มาพูดคุยอัปเดตให้ พี่น้องฟังข่าวสารกันไปนะครับเดี๋ยวผมขอ กลับมาที่ อ่า อ่าโอเคครับ ครับช่วงสุดท้ายนี้ <laughs> ก็มาเจอหน้าตากันอีกรอบหนึ่งเต็มเต็มจอนะครับ นะครับก็ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะครับพี่น้องครับสนใจนะครับที่จะไปพักผ่อนท่องเที่ยวอะไรเนี่ย นะครับก็วางแผนกันได้นะครับเสาร์อาทิตย์นี้นะจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงนะครับ นะก็วางแผนกันได้สองวันนะครับเสาร์อาทิตย์ถ้าใครหยุดเต็มสองวันก็พักผ่อน นะบางคนเลือกวิธีพักผ่อนด้วยการท่องเที่ยว บางคนเลือกวิธีพักผ่อนโดยการอยู่ที่บ้านทำงานอดิเรก นะครับก็วางแผนกันไปมีความสุขกันไปครับขอให้ทุกคน นะโชคดีเดินทางปลอดภัยนะครับมีความสุขกับการพักผ่อนในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องกราบสวัสดีครับสวัสดีครับ